ปัญหานะครับลุกล้ำที่ดินของเพื่อนบ้านนะครับโดยการ ปลูกต้นไม้ไว้ข้างรั้วแล้วก็มีกิ่งมีก้านมีใบนะครับแบบนี้นะครับ ข้ามมาฝั่งบ้านเรานะครับ อย่างกรณีนี้นะครับเห็นไหมครับอันนี้นี่ปลูกต้นมะพร้าวนะครับ ข้ามมาฝั่ง บ้านนะครับหลายเมตรเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะครับใบกล้วยนะครับลูกกล้วยก็ข้ามมานะครับฝั่งรั้วบ้านเรานะครับเห็นไหมครับยื่นออกมาหลายเมตรเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ครับกรณีแบบนี้นะครับเราจะตัดของเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่เขาปลูกนะครับเราต้องไปบอกเจ้าของต้นไม้ก่อนนะครับว่า มีต้นไม้น่ะลุกล้ำ ในเขตบ้านเรานะครับให้เขาจัดการนะครับตัดกิ่งตัดก้านออกนะครับ หรือว่าถ้าเรา นะครับที่เราไม่ได้ทำอะไรนะครับเราก็บอกเขาไว้เฉยๆนะครับว่ามันล้ำมานะครับ หรือเราจะขอตัดแบบนี้นะครับถ้ามันบังบ้านเราหรือบังต้นมงต้นไม้ที่เราปลูกอย่างนี้ก็มีเลยต้นมะขามครับเห็นไหมครับ สูงใหญ่มากครับต้นนี้นะครับนี่ครับ เลยที่ออกมาประมาณ สองถึงสาม เมตรเลยครับเกินที่ออกมา อันนี้ที่บ้านผมนี่เกินออกมาหลายเมตรนะครับแต่ก็ผมก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านแล้วนะครับว่าให้เขา ช่วยตัดริบกิ่งออกหน่อยนะครับเพราะว่ามันมาเลยลุกล้ำออกมาผมปลูกอะไรไม่ขึ้นครับเพราะว่า มันไปบังร่มเงาของต้นไม้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ ดูครับต้นไผ่ก็มีต้นมะขามนะครับ มันลุกล้ำมาในเขตแดนบ้านผมหลายเมตรเลยนะครับเราตัดไม่ได้นะครับเราต้องไปแจ้ง เพื่อนบ้านให้มา ดำเนินการนะครับ นี่ครับนี่แบบนี้ก็เห็นไหมครับอันนี้รั้วบ้านทำเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีต้นไม้เห็นไหมครับนี่ครับ ยื่นออกมาหลายเมตรอันนี้เป็นสี่ห้าเมตรเลยนะครับคุม รั้วบ้านออกมานะครับเห็นไหมครับนี่ครับ ก็แจ้งให้เขาตัดนะครับก่อนนะครับสักสองสามรอบถ้าเขาไม่ตัดเราก็สามารถตัดได้นะครับแต่ทีนี้ต้องแจ้งเขาก่อนนะครับเราจะตัดเองไม่ได้นะครับ เราต้องไปแจ้งแล้วไปคุยกับเพื่อนบ้านนะครับว่ามันลุกล้ำ เรามาเยอะเกินให้เขาดำเนินการตัดให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับปัญหา เพื่อนบ้านนะครับ เรื่องต้นไม้ลุกล้ำนะครับเพื่อนๆก็ต้องคุยกันก่อนนะครับ